สปปลาวเทพทักษิณจากสปปลาวนี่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 หนีเป็นนี่ก็ต้องหนีร่องน้ำที่สี่ธิดากระดิ่งทองดูสิว่าจะเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
จะหนีได้หรือไม่ได้จะอยู่รอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้ก็ขอให้ดูกันต่อไปทั้งสี่ลำเรือก็จะคู่ขี้หัวพิงหัวท้ายไม่ตายครับน้ำแตกกระเซ็นเห็นคู่หอยปูปลาหนีทันไม่ทันหนีไม่ออกบอกไม่ได้ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่หัวพิงหัวท้ายไม่ท้ายตายไม่ตายเลยเฮ้ยหลังที่ใส่มันสุดยอดครับธิดากระดิ่งทองจากหนองขอนจะคู่ขี้ที่ออกมากับเทพทักษิณทรัพย์มีชัยพี่น้องจากสปปลาวเจ้าขึ้นมาเทพเดี๋ยวนี้เพชรน้ำชัยจะพาคุณไหวไม่ยอมลดลาวก็สองเข็นในการร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าขุนทองทวนทุกคุณใจใสเจียสีมีเรือเจียหากอดคอหอมแก้มใส่ซอกหอมน้ำแต่กระเซ็นเห็นหัวมันนี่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 ทันนั้นหนีไม่ออกบอกไม่ได้เป็นหมูเป็นกาเป็นวัวแล้วกว่านายเบอร์สับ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 แล้วสับอีกสับแล้วสับอีกและเป็นกองที่ดากระดิ่งทองเจ้าน้องขวัญหัวเรือแพ้ไปทางสปปลาวเจ้าขุนทองเจ้าทุกทองมาแล้วคู่ใหญ่รองที่หนึ่งบึงออกมาจะคู่กี้จู้ตีตีกันมาแล้วสามปีต่อมา
เอาละเอาละเจ้าขุนทองละครเด็ดเจ็ดสีไปไอ้น้องๆนั้นชอบเหลือเกินวันนี้หมาเด่นหมาดังโอ้โหแม่เจ้าเอ๋ยแม่เจ้าวะเอาละเว้ยเอาละวะร่องน้ำที่สองเทพเรืองฤทธิ์เพชรน้ำชัยไรจีจีจีขึ้นมาร่องน้ำที่สามพี่นามว่าเทพทักษิณสับปรีชาจากสมองเราบอกว่ามาแรงเหลือเกินในเที่ยวนี้รอแล้วรออีกบอกว่าสุดยอดแห่งความมันที่ดาวกระดิ่งทองจากหนองขอนจะยอมความหรือไม่ยอมบอกว่าเรือทั้งสี่ลำนั้นเปิดหัวสู้กันแน่นอนในเที่ยวนี้ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมแน่นอนบอกว่าสู้กันถึงที่กาอะไรมันเกิดขึ้นได้ร่องน้ำที่หนึ่งน้ำมานิดนะนะว่าเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองจากมาถูกขุนใจจากหนีตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ได้เจ้า
อยู่ตามสามแต่ดีว่าร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าขุนทองจัตยานตีคู่กันเอามาทั้งสามลำในขณะนี้ครับจะดูบอกจะบอกไม่ได้จะเคลียร์ใครก็เชียร์ไม่ได้ธิดากระดิ่งทองอยู่ร่องน้ำสี่กับเจ้าขุนทองเทพเรืองฤทธิ์เพชรน้ำชัยเอาละเว้ยต่างบนต่างบี้ต่างขยี้ที่ติดกันออกมาเจ้าขุนทองเจ้าขุนทองร่องน้ำที่หนึ่งธิดากระดิ่งทองร่องน้ำที่สี่ต่างบนต่างวีต่างขยี้ที่ติดเทพเรืองฤทธิ์เพชรน้ำชัยกับธิดากระดิ่งทองคู่ที่เลย
เอาแล้วไง เริ่มจะจะทุบสองแล้วสุดท้ายให้จะจะทุบธงสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวใต้อาคารทุนดอยกันแล้วไว้เฮ้ยเนื่องจากว่าลงไม้ลงมือเอาแล้วไว้เฮ้ยเราน้ำที่หนึ่งไฟบนไฟเบียร์ไฟเสียนไฟสีกระจี้ไฟไหลไฟออกมานั่งตัวตัวแขนดึงดึงจะไปใส่จังหวะสามคนอะไรตั้งปัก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 บอกกันมาในร่องน้ำที่หนึ่งหนีมาแล้วเจ้าขุนทองน้องเอ็นก็มาดูเรือมาดูลุงแม็กพายเรือน้องเอ็นน้องนั้นหนึ่งน้อง ลำที่สี่ไปกันที่ที่แหลกที่นากระดิ่งทองหนีไปไหน
หนีไปไหน ลงน้ำที่สี่จะหนีไปไหนที่ดากระดิ่งทองกระดองคอยตีเชียงรายขึ้นมาตามขึ้นมาติดเจ้าขุนทองทุกผู้ใจจีขึ้นมาทันหรือไม่ได้ไม่ขาดไม่ขาดดูกันต่อไปหัวมีหัวตายไม่ตายตายไม่ได้คู่ขี้จี้มาทันเลย
คุณทองจะแซงคุณทองคุณทองจะแซงคุณทอง
จะแซง จะแซง
คุณทอง
จะแซง
คุณทอง
จะแซง จะแซง เอาเส้นชัย
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
คุณทองคุณทองจะแซงคุณทอง
จะแซง
คุณทอง
จะแซง
คุณทอง
จะแซง รวด
เอา
เข้าเส้นชัย
รีเฟ่อีกเทือหนึ่งครับ
คุณทองจะแซงคุณทอง
จะแซง
คุณทอง
จะแซง
คุณทอง
จะแซง
รอด
เข้าเส้นชัย
ใส่
วันจะได้อย่างนี้สิวะ
โอ้ ย
จะรีเพย์ด้วยเลยล่ะ
โอ้